สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มีข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าถ้าท่านป่วยโควิด -19 เนี่ย ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับ สำหรับในรายละเอียดเนี่ย ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาได้แจ้งว่า กรณีที่ท่านประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 กรณีติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับในเรื่องของเงินทดแทนการขาดรายได้ดังนี้นะครับ 1. เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 กรณีที่ท่านเข้ารับการรักษาเป็นประเภทผู้ป่วยในนะครับ เป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital ตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปนะครับ ถ้าต้องรับการรักษาในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital ตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปนะครับ เขาจะทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาทนะครับ 2เนี่ยกรณีเงินทดแทนขาดรายได้นะครับ จะจ่ายให้วันละ 200 บาท ถ้ากรณีที่มีความเห็นของแพทย์ให้ท่านหยุดพักรักษาตัว หรือพักกักตัวที่บ้านแบบ Home Isolation นะครับ ก็คือเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อ แต่คุณหมอเนี่ยสั่งให้พักรักษาตัวที่บ้าน หรือแยกตัวในชุมชน Community Isolation ตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปนะครับ เขาจะชดเชยให้วันละ 200 บาทนะครับ นี่ก็กรณีที่ 2 ที่แพทย์สั่งให้รักษาที่บ้านหรือในชุมชน 3 วันขึ้นไปนะครับ ท่านจะได้รับวันละ 200 บาท กรณีที่ 3 เงินทดแทนการขาดรายได้ครั้งละ 50 บาท อันนี้เฉพาะผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1 และ 2 นะครับ กรณีที่ไม่ได้รับการไม่ได้เข้ารับการรักษาประเภทผู้ป่วยใน และก็ไม่ได้มีความเห็นของแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัว หรือพักกักตัว โดยต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมนะครับ เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ในกรณีที่ 3 นี้เนี่ยผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงิน เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ทั้งหมดนี้นะครับ ผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว 3 ใน 4 เดือน ก่อนเดือนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับ จึงจะเกิดสิทธิ์ใน 3 กรณีนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชม ตามมาตรา 40 ท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยก็สามารถโทรได้ที่สายด่วน 11 ที่สายด่วน 1111 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ จากสำนักงานประกันสังคมสำหรับ ผู้ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 นะครับ